จะส่งแพ็คคู่นะครับ วันนี้ส่งกัน สี่ห้า คันแล้วนะครับอ่ะสองคันนี้ก็เป็น FC ทางกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ FC ทางหนองบัวลำพูนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันครับหนึ่งร้อยแรงม้านะครับนิวฮอลแลนด์นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทครับ สภาพเท่ารถใหม่นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆครับอ่าสวยงามนะครับทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็อ่าก็ดีใจนะครับที่ได้ส่งรถช่วงนี้เยอะมากนะครับ ลูกค้าก็อุดหนุนกันเยอะเลย <laughs> เมสซี่ลืมใส่สองเพลา <laughs> อ่ะใส่สองเพลาแล้วก็ขึ้นนะครับ อ่าใส่เกียร์โฟแล้วนะครับ ก็ขึ้นแล้วครับถอยได้แล้ว ก็อ่าขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมาก ๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับอ่าที่อ่าที่มาอุดหนุนเซลอ้วนก็ให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับอ่าช่วงนี้ก็จะส่งได้เยอะแล้วนะครับ เหลือไม่กี่คันนะครับ เหลือไม่กี่คันนะครับ ก็ตามคิวนะครับอ่าเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ เซลอ้วนก็พยายามจะส่งให้เร็วที่สุดนะครับ เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็อ่าส่วนใครท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้รถ <laughs> โอ้ดีใจจนหัวเราะล่าเลย ดีใจจนหัวเราะล่าเลยพอดีเสียงรถมันกลบกันนะครับ กลบกันนะครับไม่พูดต้องพูดตะเบงเสียงดัง ๆนะครับอ่ะใครที่ยังไม่ได้รถนะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ อุดหนุนเซลอ้วนได้นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เอส พี นะครับ เอส พี เซลอ้วนจะมีราคา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ห้าแสนสามหมื่น ห้าแสนสามหมื่น คันนี้นะครับ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่น เซลอ้วนมีทุกราคาเลยนะครับอ่ะลูกค้าอยากได้นะครับอ่าราคาที่แจ้งคือเงินสดราคาพิเศษนะครับ ส่วนลูกค้าเงินผ่อนนะครับ มีเหลือหนึ่งคันนะครับคันข้างหน้านะครับห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับอ่าแล้วก็ใครที่สนใจนะครับ อยากซื้อผ่อนก็แจ้งเข้ามาก่อนเดินทางนะ ใครซื้อสดนะครับเสี่ยอ้วนมีบริการตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ โอนทะเบียนฟรี จัดส่งฟรีนะครับ ฟรีให้ทุกอย่างเลยนะครับ มีรับประกันให้ด้วยนะครับอ่ามีรับประกันให้ด้วยนะครับอ่าใครที่ซื้อผ่อนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับอ่าตรวจเช็คให้ฟรีมีรับประกันให้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่รถที่ผ่อนได้นะครับเสียว่าเหลือแค่หนึ่งคันนะครับอ่ะลูกค้าสนใจ FC อยากได้นะครับ โทรหาเซลอ้วนได้นะครับคูโบต้านะครับ <laughs> อยู่มุมคูโบต้านานๆก่อนเดี๋ยวเดินไปยันไม่ <laughs> FC ก็จะบ่นนะครับอ่าอ่าไม่อยากขายคูโบต้าเลยทำไมเดินไปแต่ยันมาอ่าวันนี้ก็ขายคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคันนะครับ เป็น FC จากหนองบัวลำพูนะครับอำเภอโนนสังนะครับ ก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนไปหนึ่งคันนะครับ ก็ซื้อง่ายนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเป็น FC ที่ดูคลิปเสี่ยอ้วนมานานนะครับ พาลูกชายพาญาตินะครับ มาดูมาเลือกช่วยกัน เสี่ยอ้วนก็อ่าเลือกให้เลือกช่วยอีกคนนึงนะครับอ่ อ่าก็เลือกเอาคันที่สวยมากนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ รถสวยๆครับ เก็บงาน หนึ่ง วัน สอง วันนะครับ ก็จะจัดส่ง FC หนองบัวลำพูนะครับอ่าไม่มีเลิกขอให้เก็บงานให้สวยๆอ่าได้ครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจัดการให้นะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับที่ยังไม่อ่าตัดสินใจไม่ได้นะครับอ่าหรือยังไม่เข้าใจเงื่อนไขนะครับ ว่าจะซื้อรถยังไง ซื้อสดอ่าเสี่ยอ้วนคิดยังไงโอนทะเบียนฟรีไหมจะส่งให้ฟรีไหมอ่าตรวจเช็คให้ฟรีไหมก็สอบถามนะครับอ่าสอบถามเสี่ยอ้วนก็จะบอกว่าฟรีให้ทุกอย่าง <laughs> ฟรีให้ทุกอย่างนะครับ โอนทะเบียนฟรีจัดส่งฟรีนะครับ ส่วน FC ที่จะซื้อแบบเงินผ่อนนะครับอ่าเราก็มีระบบไฟแนนซ์ให้อ่าผ่อนนะครับ ดาวเท่าไหร่นะครับ ผ่อนยังไงนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ ดาวยังไงผ่อนยังไง สอบถามก่อนเดินทางนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าใครที่เลือกตัวอ่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะแจ้ง FC ก่อนนะครับอ่าซื้อแบบเงินสดนะเลือกได้เยอะเลยนะครับ ซื้อแบบเงินผ่อนนะครับอ่ารถที่ผ่อนได้จะเข้าระบบ leasing นะครับของยันมานะครับอ่าเสียว่าเหลืออยู่ ห้า คันนะครับเหลือ ห้า คันอ่าตัวเช็คให้เรียบร้อยก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนสาม สามแสนหก สามแสนเก้า สามแสนสาม สามแสนหก สามแสนเก้า เหลืออยู่ สี่ คัน ห้า คันอ่าไม่เยอะนะครับอ่าแล้วก็อ่าใครที่ซื้อแบบเงินสดแบบราคาพิเศษครับก็มี สามแสนสี่ สามแสนห้า เป็นส่วนใหญ่นะ สามแสนเอ็ด สามแสนสอง มีแต่ไม่ค่อยสวยนะครับอ่าคุยให้ฟังตรงๆนะครับ ไม่อยากให้ FC เดินทางมาแล้วไม่ได้รถนะครับอ่าบางท่านก็จะบอกจะมาคุยเรื่องราคาต่ำสุดกับเสี่ยอ้วน บอกต่ำสุดได้ยินเสี่ยอ้วนบอกสามแสนก็มีอ่าผ่อนยังไงอ่าจริงๆแล้วที่มันถูกมากๆหนึ่งสภาพไม่ค่อยได้นะครับสองนะครับอ่าไม่ได้จัดอ่าระบบเงินผ่อนให้นะครับ ลูกค้าต้องมาเลือกเอาที่สภาพดีๆหน่อยนะครับ ยังไงเราก็ได้เป็นหนี้นะ ยังไงเราก็ได้เป็นหนี้ ให้จำคำนี้ไว้ให้ชัดๆนะครับ ยังไงก็จะได้เป็นหนี้ อ้าวทำไมบอกงั้นอ้าวก็เราจะผ่อนไง ยังไงก็ได้เป็นหนี้ เวลาเราเป็นหนี้เราต้องเลือกเอาคันที่ถูกใจ เอาคันที่เหมือนจะใช้ได้นานๆนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นเทคนิคเลือกรถนะครับ อ่า คันไหนมองว่าจะใช้ได้นานๆ อ่า มองแล้ว อ่า คุ้มค่าเงินผ่อนแล้วไม่น่าจะได้ซ่อมง่ายนะครับ ให้เลือกคันนั้นนะครับ อ่า FC บางท่านบอกคันไหนถูกสุดคันไหนถูกสุด จริงๆเซลล์อ้วนไม่อยากให้ให้พูดอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายรถถูกนะ แต่คันถูกสุดมันก็ไม่ใช่ว่าคันดีนะครับ A B C ถ้า C ก็คือคันถูกสุด B ก็สภาพค่อนข้างดี A นี่สวยจัดๆนะครับ ให้เลือก A B นะครับ ไม่อยากให้เลือก C นะครับ ยังไงก็ได้เป็นหนี้ เกิดเป็นหนี้ไปแล้ว แล้วก็ได้ซ่อมรถไปด้วยนะครับ จะไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ <laughs> ไม่อยากให้ลูกค้าเป็นหนี้แล้วก็ หาเงินส่งงวดแล้วก็ซ่อมรถไปด้วยนะครับ อยากให้ลูกค้า ได้รถสวยๆไปสนุกใช้นะครับ ผ่อนกันสบายๆนะครับ ค่างวดนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เซอ้วนจะส่งรถ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาอุดหนุนเซอ้วนในวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี หนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปเซอ้วนทุกวันนะครับอ่าสักวันเราจะได้เจอกัน สักวันเราจะได้อุดหนุนกันนะครับล่ะรวยๆเฮงๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ